สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะช่องพังน้ำหวานนะคะ มื้อนี้นะคะควานลอยเพิ่นก็ได้มาตัดหญ้าให้น้องน้ำหวานนะคะ อยากให้น้องเพิ่นได้กินหญ้าอ่อนๆลองเบิ่งนะคะมื้อนี้ ตอนนี้ก็อยู่นานะคะ หญ้าก็สิเกิดหลายตามคลองตามหยังนะคะ มื้อนี้ก็ได้มาตัดหญ้าอยู่บ้าน หนูเองนะคะ ค่ะเราไปเบิ่งควานลอยกันเลยนะคะว่า เพิ่นมาตัดหญ้าหยังให้ลูกสาวเพิ่นนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้ไปถามควานลอยเพิ่นก่อนนะคะ ค่ะควานลอย
สวัสดีครับ คนลอยพันหวานครับผมพี่น้อง มาตัดหญ้าครับ
ค่ะ อัน
บรรยากาศยามเช้าๆครับผม
ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นหญ้าหยังนะ
หญ้าเนเปียครับพี่น้อง
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียครับ
ค่ะ อันนี้ก็ได้มาปลูกไว้นะคะ ตอนน้องน้ำหวานมาจากพัทยาใหม่ๆนะคะ ก็ได้มาปลูกไว้ นะคะ มื้อนี้ก็คิดจะได้ค่ะได้มาตัดนี่
ครับ ว่าอาหารบ่ทันมีครับผมก็เลยมาตัด
ค่ะ เอาไว้ยามที่ว่าเราหาอาหาร บ่มีนะคะ
ครับ
เราก็สิเอามาไว้ยาม
ถ้าตัดแต่ยามเฮาบ่มีอาหารครับพี่น้อง
ค่ะ ก็ปลูกบ่ค่อยหลายนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะว่ามี อิหยังแหน่นะคะ นี่ก็หญ้าปลูกไว้นะคะ หญ้าแถวนี้นะคะ ก็ หนูก็สิให้ควานลอยนะคะ เพิ่นตัดออกให้เบิดเลยนะคะ เอาไปให้ น้องน้ำหวานเบิดเลยนะคะ เพราะว่ามันได้เกิดขึ้นตาม ไร่ตามนานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นหญ้าอันนี้หญ้าอันนี้คือเอิ้นว่าหญ้าใบข้าวนะคะ ค่ะก็สิให้ ควานลอยเพิ่นตัดออกให้เบิดเลยนะคะมื้อนี้ให้เกลี้ยงเลยนะคะ ตาม ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะบอกว่าตามกันแท่นานะคะ มันเกิดจั่งซี้กะ หญ้าอ่อนๆจั่งซี้ก็สิให้เพิ่นตัดเอาไปให้น้องน้ำหวานเบิดเลยนะคะ ค่ะ บรรยากาศก็สิ สดชื่น นะคะ บรรยากาศก็สิสดชื่นนะคะ ช่วงนี้มาแต่เช้าๆนะคะ เพื่อจะได้อากาศมันสิบ่ร้อนสิได้ตัดง่ายๆหญ้าก็จะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งนะคะว่าเพิ่นตัดหญ้าไปให้ลูกสาวเพิ่นได้หลายบ่มื้อนี้ เพิ่นตัดคนเดียวเพิ่น <laughs> หนูก็มีหน้าที่แบกขึ้นรถนะคะ รถเราก็สิจอดไว้อยู่ไกลอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางเข้ามาบ่ได้เนาะค่ะ
ทางแคบครับ
มันเป็นทางแคบ ก็
มันต้องใช้รถไถครับออก
ก็เลย พอนะคะ พอ พ่อเฒ่าเพิ่นนะคะ ก็ได้เอารถไฟมาให้นะคะ รถไฟมาให้เพื่อสิ ทางก็สิลำบากแหน่นะคะ เพราะว่าทางเข้าทางนาหนูมันจะแคบ เราก็สิเอาหญ้าหมู่นี้ใส่รถไสก่อน ใส่รถไสแล้วเราก็จะไปขึ้นรถอยู่ทางพู้นเลยนะคะ
ทยอยครับ
ทยอยไปนะคะ กว่าสิได้แต่ละอย่างแม่นบ่
ครับผม
อืม กว่าสิได้แต่ละไปให้ลูกเนาะค่ะ ใช้เวลา กว่าสิแล้วกว่าสิหยังนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาโดนอยู่ มื้อนี้นะคะ เพราะว่าเราสิตัดแถวนี้ออกให้เบิดเลยค่ะ อย่าให้เหลือหยังเลยนะคะ แล้วก็ให้มันเกิดใหม่ เราก็มาตัดใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวว่างๆนะคะก็สิพาไปเบิ่งหม้องที่ว่าปลูกไว้อีกหม้องหนึ่งนะคะ มันก็กำลังเกิดนะคะ สวนอีกสวนหนึ่ง ปลูกไว้เพื่อให้น้องน้ำหวานกับลูกเพิ่นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะ ส่วนโครงการของอันพังน้ำหวานนะคะ ที่ได้สร้างบ้านให้น้องนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีผู้ใจบุญนะคะ ส่งคะแนนมาให้เรื่อยๆนะคะ เราก็สิดำเนินการไปเรื่อยๆ ตามความสะสมของคะแนนของ พี พี เอฟ ซี เพิ่นได้มาสะสมซอยนะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะ เมื่อวานหนูบ่ได้ไปเบิ่งแหม คนลอย ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแล้วนะ
ครับก็เหล็กครับเอาคนเหล็กลงครับ
อ๋อ เพราะว่าหนูก็ยากงานบ้านนะคะ ก็บ่ค่อยได้ ได้ไปเท่าใด อ๋อ ค่ะ ถ้าเราไอ้แล้วจากอันภารกิจตัวนี้เนาะค่ะ เอาตัดหญ้งตัดหญ้าให้น้องน้ำหวานแล้วนะคะ เราก็สิไอ้ เอาน้ำเอาสร้างลงน้ำแล้วหยังแล้วเนาะภารกิจของน้องน้ำหวานแล้วของของควานลอยแล้วนะคะเฮาก็สิไปอัปเดตเบิ่งนะคะสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วนะคะแล้วก็สิได้มาบอก พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะคะอยากสะสมแต้มช่วยบ้านน้ำหวานนะคะก็แอด ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรมาหาควานลอยได้ตลอดเด้อค่ะ แล้วเฮาก็สิได้มาเบิ่งแต่ละมื้อนะคะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหน่เฮาก็สิอัปเดตเรื่อยๆให้ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งนะคะค่ะตอนนี้ก็ได้จักครึ่งทางแล้วเนาะ
ครับผมเดี๋ยวไล่กองครับพี่น้องครับ
เออก็ได้หลายกองแล้วนะคะก็ได้พอให้น้องได้กินมื้อนี้อยู่เนาะเกลี้ยงไปแล้ว
ตัดเพื่อไปฝากให้ผู้จ๋านำครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
ตัดตัดเพื่อไปฝากเพื่อนๆนำครับผม
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นสิตัดเพื่อไปฝากเพื่อนๆทีมงานเพิ่นนำแม่นบ่
เพื่อนๆของฟังน้ำหวานครับ ครับผม
ค่ะเวลาเขามีหยังเขาก็สิแบ่งๆกันกินไปนะคะ
แบ่งปันครับ
แบ่งปันกันนะคะ
อยู่นำกันแบ่งปันกันครับผม
ค่ะ
ทีมงาน
ทีมงานนี้เขาสิแบ่งกันตลอดค่ะเราสิตัดไปเพื่อเพื่อนๆน้ำหวานที่อยู่หมู่นำกันแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีหยังครับแบ่งปันช่วยเหลือกันครับทีมงานสร้างวัฒนธรรมหมู่บ้านสลับ
ค่ะตอนนี้ก็ตัดหญ้าหม้องนี้เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าคนลอยเพิ่นสิเอาไปใส่ซาเล้งก่อนนะคะ
รถไฟครับ เอาใช้รถไฟ
โอ้ใส่รถไถก่อนขอโทษที่เว้าผิดค่ะค่ะเพิ่นก็สิหอบไปทีละหอบแล้วก็สิได้มาตัดใหม่อีกนะคะเพิ่นก็เอาไปใส่รถไถก่อนเนาะค่ะเนาะอยู่พู้นพู้นไกลอยู่รถก็อยู่ไกลนะคะเพราะว่าทางก็แคบนะคะค่ะก็ได้หอบที่สามแล้วนะคะที่ได้เอามาใส่รถสอยแล้วก็จูงขี่นะคะรถสอยไปไว้ในอิหยังนะเอาเอาไปใส่รถปิกอัพต่อแม่นบ่นี่
อืม
ค่ะเพราะว่ารถปิกอัพเข้ามาบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่านามันแคบหลายขั้นตอน มันหลายเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้สามสี่หอบนะคะ แล้วเราก็สิเอาไปไว้ในรถก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเอาใหม่นะคะ กะทางมันก็สิแคบจั่งที่เห็นนี่ล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่า รถใหญ่บ่สามารถเข้ามาได้เนาะ เราก็เลยต้องยุ่งเอาไปไว้ในรถก่อนแล้วก็มาเอารอบใหม่อีกนะคะ ค่ะ ก็ได้มาฮอดหม้องเอาหญ้าขึ้นแล้วเนาะ
หอดมองรถนะครับ
เข้าหม้องรถแล้วนะคะ ก็สิได้เอาหญ้าขึ้นรถเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสิหมดนะคะ ก็ฝากช่องน้ำหวานนะคะ กดอันไลค์กดแชร์นะคะ ก็สวัสดีค่ะ